สวัสดีค่ะ มาพบกับรถยนต์รุ่นขายดีอีกรุ่นหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น Toyota Altis 1.8e นะคะ ปี 2018 ค่ะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 149,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครกำลังมองหา Toyota Altis ที่เป็นรุ่น 1.8 ขึ้นไปนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ ราคาดีๆอีกด้วยค่ะ ราคา 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ อัตราเร่งก็ดีๆเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ 1.8 คันนี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากพี่ๆ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เดียเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย Toyota Altis 1.8e คันนี้นะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายนะคะ เหมาะกับการขับขี่ในช่วงหน้าฝนเป็นอย่างยิ่งนะคะ คันนี้นะคะจะมาด้วยกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สไตล์สปอร์ตค่ะ โลโก้ Toyota นี่อยู่ชัดเจนกันตรงกลางเลยนะคะ เรามาดูสันเหลี่ยมคมของฝากระโปรงกันบ้างนะคะ สันเหลี่ยมคมนี่เงาเงาใสๆเห็นกันชัดๆเลยนะคะคันนี้เรามาดูตรงไฟกันค่ะ ตัวไฟนะคะได้ไฟวาวๆขาวๆใสๆนะคะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยแตกรอยเฉี่ยวหรือรอยชนนะคะ จะได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะคะ จะไม่มีความเหลืองของตัวดวงไฟเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยคันนี้ ส่วนด้านล่างของคันนี้นะคะ ตัวกันชนนะคะจะมาด้วย piano black นะคะ สีดำคาดยาวเลยนะคะ จากด้านซ้ายไปด้านขวาเลยนะคะ อยู่ใต้เลขทะเบียนเลยค่ะ เป็นสีดำนะคะ เงาเงานะคะ ตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะคะ ให้ดูมีมิติโฉบเฉี่ยวขึ้นค่ะ ทะเบียนคันนี้นะคะอยู่ที่ 9142 นะคะ ถ้าพี่ๆชอบคันนี้นะคะ อยากโทรเข้ามาสอบถามนะคะ รบกวนจำทะเบียนนะคะ และแจ้งเดียนะคะว่า ตัวรถยนต์รุ่น 1.8e ตัว 9142 ยังอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวเดียจะทำการเช็คสต็อกให้ค่ะ เรามาดูรอยต่อเหนือซุ้มล้อของคันนี้กันบ้างค่ะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อนะคะ มากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันนะคะ ตัวแม็กนะคะได้มาแบบ two-tone นะคะ เป็นดั้งเดิมของโรงงานเลยนะคะ สภาพแม็กนะคะ ไม่มีรอยครูดฟุตบาทเลยนะคะ เป็นสภาพพร้อมใช้งานนะคะ มากันสวยๆดั้งเดิมเลยค่ะ คันนี้นะคะจะได้เป็นยางปีใหม่ๆนะคะ เป็นยางดันลอปปี 2021 นะคะ ให้พี่ๆเอาไปใช้กันได้อีกนานเลยนะคะ โลโก้นะคะ Dual VVTi นะคะ เป็นรุ่นเครื่องยนต์ของตัวรถนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีการขึ้นสนิมหรือรอยหลุดรอยลอกรอยล่อนนะคะ เรามาดูที่ไฟกันบ้างค่ะ สภาพไฟนะคะจะได้เป็นไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่กระจกด้านข้างนะคะ พร้อมใช้งานไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนหรือรอยแตกรอยร้าวค่ะ เราเข้ามาดูด้านในกันบ้างนะคะ เริ่มจากฝาด้านข้างกันก่อนค่ะ ฝาด้านข้างนะคะ จะเป็นสีดำสไตล์สปอร์ตนะคะ ไม่มีรอยขูดขีดนะคะ จะเป็นสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ตัวมือจับนะคะ ก็จะคาดด้วยโครเมียมนะคะ และตัวกระจกนะคะ ก็จะปรับออโต้ฝั่งคนขับให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูสภาพเบาะกันค่ะ เบาะคันนี้นะคะสำหรับรุ่น 1.8e นะคะ ที่ได้ดั้งเดิมมาจากโรงงานนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ สไตล์สปอร์ตนะคะ เดินตะเข็บด้ายขาวนะคะ มาสวยเดิมนะคะ ระบายความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับตัวเบาะผ้านะคะ และยังนุ่มๆแน่น ๆนะคะ ไม่มีการยุบตัวแต่อย่างใดค่ะ พร้อมใช้งานเลย และตัวพวงมาลัยค่ะ จะได้เป็น multifunction แบบ 3 ก้านนะคะ ให้เอาไปใช้กันได้สะดวกเลยนะคะ จะรับสายเพิ่มเสียงโทรออกอะไรนี่สามารถทำกันที่พวงมาลัยได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องกันดูบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะเดียอยู่ฝั่งเสรีไทย 95 นะคะ จะเป็นฝั่งที่ติดกับถนนใหญ่เสียงดังนะคะ พอเดียปิดประตูรถเข้ามานะคะ เสียงก็เงียบเลยนะคะ นี่นะคะ กุญแจจะได้เป็นลักษณะแบบบิดหมุนมือนะคะ ใช้งานกันง่าย ๆนะคะ นี่นะคะสตาร์ทติดง่าย ๆ เพียงครั้งเดียวเลยค่ะ เรามาดูมาตรวัดกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะอยู่ที่ 149,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ไมล์ก็ไม่เยอะนะคะกำลังพอดีเอาไปใช้กันได้สะดวกสบายค่ะ ดูตัวคอนโซลกันบ้างค่ะ มาแบบสะอาดเกลี้ยงๆไร้ริ้วรอยเลยนะคะ ไม่มีคราบกาวไม่มีอะไรเลยค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ ตัวลำโพงวิทยุนะคะ ก็ใช้งานกันได้ตามปกติใช้กันทุกปุ่มนะคะ เสียงดังฟังชัดเจนดีนะคะ พร้อมใช้งานเลย แอร์ก็เป็นแอร์ manual นะคะ แบบหมุนมือกันง่าย ๆนะคะ ทนๆนะคะ เย็นๆฉ่ำๆนะคะ ไม่มีปัญหาจุกจิกให้กวนใจค่ะ ตัวเกียร์ที่ได้ก็เป็นออโต้แบบขั้นบันไดพร้อมใช้งานเลยนะคะ เรามาดูเม็ดอาร์คของคันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวเม็ดอาร์คนะคะ นี่นะคะ แกะมาปุ๊บเจอเรียงเส้นสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีบุบไม่มีคดหรือไม่มีงอนะคะ สติกเกอร์นะคะ สวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแกะรอยลอกหรือรอยร่อนนะคะ แม้แต่หัวน็อตนะคะ ก็ยังใสๆไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจนะคะ ไม่ว่าจะด้านบนหรือด้านล่างนะคะ คันนี้โครงสร้างดีๆ ไม่มีการชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ เรามาดูฝาด้านข้างของตัวรถทางแถว 2 กันบ้างค่ะ ฝาด้านข้างนะคะ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีรอยขูดขีดนะคะ ดูตัวเบาะกันบ้างค่ะ เบาะนะคะได้เบาะผ้านะคะ สีเทาดำสไตล์สปอร์ตนะคะ นั่งแล้วนุ่มๆแน่นๆนะคะ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยเปื้อนและไม่มีรอยยุบตัวนะคะ สภาพเป็นแบบพร้อมใช้งานนะคะ เรามาดูตัวเม็ดอาร์คกันบ้างค่ะ เปิดมานะคะ เจอรอยครีบ robot จากโรงงานเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ มาแบบสวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยคดรอยงอ หรือการพ่นสีทับนะคะ ไม่มีการทำสีอย่างแน่นอนนะคะ มั่นใจในคันนี้ได้เลยค่ะ ตัว ตัวล้อนะคะก็จะได้เป็นล้อแม็กสภาพสวยเดิมนะคะ เป็น two-tone นะคะ ไม่มีรอยขูดรอยครูดฟุตบาทนะคะ สภาพพร้อมใช้ยางด้านหลังก็ได้เป็นยางดันลอปเหมือนเดิมค่ะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อมากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันเลยนะคะคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ ที่โครงสร้างเดิมมาแบบสวยๆนะคะ และยังเป็นรุ่นยอดนิยมอีกด้วยนะคะ เป็นรุ่น 1.8e นะคะโลโก้ Toyota Corolla Altis 1.8e นะคะ อยู่กันครบสวยสมบูรณ์นะคะ สีด้านข้างด้านหลังนะคะ เป็นสีใสๆเดิมๆนะคะ มากันเงาๆเลยค่ะ ที่ด้านล่างนะคะ ก็จะฝังไฟทับทิมคู่ล่างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยหินดีดแต่อย่างใดค่ะ พร้อมใช้งาน ไฟรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ที่ไฟสวยโฉบเฉี่ยวนะคะ และจะเป็นไฟ light guiding มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพไฟนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ไม่มีความเหลือง ไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวเลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ตัวกระจกนะคะ เส้นไล่ฝ้าอยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ หลังคามาเงาเงาสวยๆ ไม่มีรอยด่างนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ เราลองมาเปิดดูด้านในกันบ้างนะคะ เปิดมานะคะ มาเจอแบบกว้างๆสะอาดๆเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆเลยค่ะ เรามาดูส่วนโครงสร้างกันก่อนนะคะ โครงสร้างนะคะ ไม่มีบุบไม่มีคดไม่มีงอนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ มาดูยางอะไหล่กันนะคะ ยางอะไหล่นะคะ ได้อุปกรณ์กันมาครบสมบูรณ์แล้วนะคะ ซีลทางมะพร้าวนะคะ อยู่กันสวยงาม ไม่มีการพ่นสีทับนะคะ ไม่มีการชนโครงสร้างหนักอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้มั่นใจได้เลยนะคะ ดูหัวน็อตกันบ้างนะคะ มากันใสๆเลยนะคะ ไร้รอยไขไร้รอยประแจค่ะ ไฟที่ได้นะคะ เป็นแบบเดิมๆเลยนะคะ ของไทยโคอิโตะนะคะ ซิลิโคนนี้นิ่มๆนะคะ จิ้มแล้วเป็นรอยนะคะ ไม่มีการพ่นสีทับซิลิโคนอย่างแน่นอนนะคะ จะไม่มีความแข็งความอยู่ตัวนะคะ หัวน็อตนี่มากันแบบใสๆเลยค่ะ คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ได้มากันแบบโครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยนะคะ และยังได้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อัตราเร่งนี่มาดีอย่างแน่นอนค่ะ เรามาดูสีผิวพรรณด้านข้างของตัวรถกันก่อนนะคะ นี่นะคะ เงาเงาใสๆสวยๆเลยนะคะ เงาอันนี้ก็ไม่มีอีกแล้วอะค่ะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อมากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันนะคะ เรามาดูตัวการเติมน้ำมันกันบ้างค่ะ รุ่นนี้นะคะถึงจะเป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะคะ แต่ก็สามารถเติม แก๊สโซฮอล์ E20 E85 อะไรใช้ได้ตามปกติเลยนะคะ หากันง่ายๆทุกปั๊มนะคะ ถ้าเราใช้รถบ่อยๆนะคะ ก็เราเติม E ต่ำๆก็ได้นะคะ การระเหยก็ไม่เป็นปัญหานะคะ เพราะเราใช้งานรถกันทุกวันนะคะ อัตราเร่งก็ไม่ได้drop อะไรมากนะคะ เรามาดูตัว แม็กกันบ้างค่ะ สภาพสวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยครูดฟุตบาทค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ คันนี้นี่เอาไปแทบจะไม่ต้องทำอะไรกันอีกแล้วนะคะ มาดูภายในกันบ้างค่ะ เบาะนะคะ สวยเดิมนะคะ เรียบเรียบเกลี้ยงๆนะคะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยุบตัวนะคะฝ้านะคะเป็นสีเบจนะคะ นั่งโปร่งๆสบายๆไม่อึดอัดนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีรอยขูดขีดรอยสักหรือรอยเจิมนะคะ และคันนี้นะคะ ฝาด้านข้างก็มากันแบบสมบูรณ์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แถมคันนี้นะคะ ยังติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นฟิล์มลามิน่านะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานทุกบานเลยนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรกันอีกแล้วค่ะ ทัศนวิสัยก็ดีเยี่ยมนะคะ ขับกลางคืนมองเห็นได้ชัดนะคะ และยังกันร้อนได้ดีเยี่ยมอีกด้วยค่ะ นี่นะคะ เม็ดอาร์คนะคะ เปิดมาเจอรอยคีบ robot เลยนะคะ ไม่มีการพ่นสีสาดสีทับอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนโครงสร้างให้เป็นกังวลแต่อย่างใดนะคะ มั่นใจในรถของบริษัทเราได้เลยนะคะ เรามาดูที่นั่งฝั่งข้างคนขับกันบ้างค่ะ ที่นั่งฝั่งข้างคนขับนะคะ สภาพเบาะนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ สวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ มีการเดินตะเข็บได้เห็นชัดเจนนะคะ สะอาดไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะคะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยุบตัวนะคะ สภาพคอนโซลนะคะ มาเกลี้ยงๆเลยนะคะ คันนี้ได้แอร์แบ็กมาถึง 7 ใบเลยนะคะ เอาไปใช้งานกันได้สบายใจหายห่วงนะคะ ตัวลิ้นชักใช้งานได้ปกตินะคะ เล่มทะเบียนอะไรก็อยู่กันครบนะคะ ส่วนใหญ่ Toyota Altis ของเรานะคะ จะเป็นรถผู้บริหารปลดระวางนะคะ ก็เอาไปใช้งานกันได้เลย สบายใจหายห่วงแน่นอนนะคะ เพราะมีการเช็คระยะศูนย์ตลอดเวลานะคะ มาดูตัวเม็ดอาร์คกันบ้างค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ เปิดมานะคะ สวยเดิมเรียงเส้นนะคะ ไม่มีรอยขรุขระนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวสติกเกอร์นะคะ อยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ สภาพไม่มีรอยแกะรอยลอกหรือรอยล่อนเลยนะคะ หัวน็อตก็ใสๆเลยค่ะ ไม่มีรอยขยับรอยไขเลยนะคะ นี่นะคะ ฝาด้านข้างสวยสมบูรณ์ค่ะ ไม่มีรอยขูดขีดแต่อย่างใดค่ะ พร้อมใช้งานเลย เรามาดูตัวกระจกด้านข้างของตัวรถกันบ้างค่ะ จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ โลโก้ Dual VVTi นะคะ อยู่ครบสมบูรณ์นะคะ ไม่มีการขึ้นสนิมแต่อย่างใดค่ะ และตัวล้อแม็กนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยครูดฟุตบาทนะคะ พร้อมใช้งานเลยคันนี้ได้ไปสภาพเนียนๆกริบๆเลยนะคะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อมากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันนะคะ เป็นอีกคันหนึ่งที่สวยมากๆ ไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันเลยค่ะสำหรับ Toyota Altis 1.8E ปี 2018 คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ภายในห้องเครื่องนะคะ เป็นสภาพสะอาดพร้อมใช้งานเลยนะคะ จะได้เครื่องยนต์ Dual VVTi นะคะ เป็นเครื่องยนต์เครื่อง 1,800 ซีซีนะคะ อัตราเร่งนี่มากันเต็มที่นะคะ ขับขี่สนุกแน่นอนนะคะ และไม่สิ้นเปลืองน้ำมันมากนะคะ เรามาดูหัวน็อตแก้มนะคะ นี่นะคะ เดิมๆนะคะ สวยๆ ใสๆเลยนะคะ หัวน็อตไฟเป็นของผาดดั้งเดิมนะคะ จากโรงงานเลยเป็นไทยโคอิโตะนะคะคานหน้าหม้อน้ำนี่ตรงๆนะคะ ไม่มีบุบไม่มีคดหรือไม่มีงอนะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ หัวน็อตนี่นะคะ ใสๆไร้รอยไขไร้รอยประแจนะคะ ดูตรงท่อแอร์บ้างนะคะ ไอน้ำเกาะเลยนะคะ มี QC อยู่กันครบสมบูรณ์มั่นใจได้อย่างแน่นอนนะคะคันนี้นะคะนี่นะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ มากันใสๆเลยค่ะ รูกลมๆคมอยู่สมบูรณ์นะคะ สติกเกอร์อยู่กันครบนะคะ ไม่มีการสาดสีพ่นสีทับแต่อย่างใดนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ หัวน็อตนี่ใสๆไร้รอยไขไร้รอยประแจนะคะ เป็นอีกหนึ่งคันเลยนะคะที่ห้ามพลาดนะคะสำหรับคนกำลังมองหา Toyota Altis 1.8e นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรถยนต์ปี 2018 ค่ะ มาในราคาพิเศษเพียง 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์คันนี้นะคะกำลังพอดีค่ะ 149,000 นะคะ ใครกำลังมองหารถยนต์ Toyota Altis สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายๆ ไว้ใช้ขับขี่ในช่วงหน้าฝนนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าพี่ๆสนใจคันนี้นะคะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเดียเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ Line ID หรือเบอร์โทรศัพท์ 0959989961 นะคะ และก่อนจะจากกันไปนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เดียเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ